I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โคดี้ กักโปนะครับยืนยันว่าการตัดสินใจย้ายเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์ของเขานั้นก็มาจากการได้พูดคุยกับเวอร์กิล ฟานไดค์โคดี้ กักโปนะครับกองหน้าตัวใหม่ป้ายแดงของลิเวอร์พูลก็ได้มาเปิดเผยถึงเหตุผลสำคัญที่ช่วยในการตัดสินใจให้ย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลนั้นก็มาจากการที่ตัวของเขานั้นได้พูดคุยกับทางเวอร์กิล ฟานไดค์และดาวเตะรุ่นพี่รายนี้ก็พยายามโน้มน้าวจิตใจให้เขายอมย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลซึ่งตัวเขานั้นก็เห็นภาพไปในทิศทางเดียวกันกับที่ฟานไดค์บอกว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนครับซึ่งผมก็เห็นด้วยกับคำพูดดังกล่าวแน่นแบบเต็มๆโคดี้ กักโปนะครับย้ายมาจากพีเอสวีไอนด์โฮเฟนด้วยค่าตัวเริ่มต้นที่37ล้านปอนด์และอาจจะเพิ่มขึ้นไปเป็น44ล้านปอนด์ตามโบนัสความสำเร็จและการเซ็นสัญญาของโคดี้ กักโปนั้นก็เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยกองหน้ารายนี้จะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลแบบเต็มตัวและสามารถลงสนามให้กับลิเวอร์พูลได้ในวันที่1มกราคมที่จะถึงนี้เลย โดยโคดี้ กักโปนะครับกองหน้าที่สวมเสื้อหมายเลข18ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นหมายเลขเสื้อของไมเคิลโอเว่นและเดอะเขาได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากการเซ็นสัญญาเสร็จสิ้นไว้ว่าในช่วงหลังจบฟุตบอลโลกผมกับเวอร์กิล ฟานไดค์เราได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกันบ่อยมากหลังจากที่ฟานไดค์ได้รู้ว่าผมกำลังจะตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลโดยฟานไดค์ได้แนะนำผมว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆถ้าหากตัวของผมย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลจะเป็นสถานที่พัฒนาฝีเท้าและทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่ดียิ่งขึ้นลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และมีฐานแฟนบอลเป็นจำนวนมากและทุกคนจะรักตัวผมในฐานะนักเตะคนสำคัญและเป็นครอบครัวของพวกเขาแน่นอนว่าคำว่าครอบครัวมันสำคัญมากสำหรับทุกคนรวมถึงตัวของผมด้วยเช่นเดียวกันและฟานไดค์ก็พูดถึงการอยู่ร่วมกันของนักเตะทุกคนที่สโมสรแห่งนี้ว่าเป็นเหมือนครอบครัวกันจริงๆผมเคยได้ยินมาว่าค่ำคืนที่สนามแอนฟิลด์มันยอดเยี่ยมมากๆผมยังไม่เคยสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นและผมก็กำลังรอคอยที่จะได้สัมผัสบรรยากาศแบบนั้นด้วยตัวของผมเองซึ่งแน่นอนว่าผมแทบอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงสนามต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ได้เชื่อคำพูดของเวอร์กิล ฟานไดค์ทั้งหมดและการตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนั้นก็มาจากความตั้งใจของตัวผมเองและไม่ได้ถูกใครเกลี้ยกล่อมผมอยากย้ายมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกนานแล้วและลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่ใหญ่ที่นี่ดังนั้นผมจึงอยากประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลเหมือนกับที่ฟานไดค์เคยทำได้ในช่วงเวลาการค้าแข้งของเขากับสโมสรแห่งนี้ สื่อชื่อดังเปิดเผยเอริกเทนฮากสุดหัวเสียเมื่อได้รู้ว่ากินแห้วในดีลของโคดี้กัปโป ESPN Sport นะครับสื่อกีฬาชื่อดังสัญชาติสหรัฐอเมริกาก็ได้มาตีข่าวว่าเอริกเทนฮากหัวเสียเป็นอย่างมากเมื่อรู้ว่าลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลคว้าตัวโคดี้กัปโปเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทีมของเขานั้นก็มีโอกาสที่ดีในการคว้าตัวศูนย์หน้าทีมชาติฮอลแลนด์ไรน์เข้าสู่ทีมมาแล้วหลายครั้งแต่ไม่ประสบผลสำเร็จและการที่ลิเวอร์พูลคือทีมคู่แข่งอันดับที่1ของพวกเขานั้นสามารถปาดหน้าคว้านักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมไปได้แบบหน้าตาเฉยก็ทำให้ทีมของเขานั้นรู้สึกเสียหน้ามากๆและเรื่องนี้จำเป็นจะต้องมีคนออกมารับผิดชอบเพราะมันเป็นความล้มเหลวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกให้ดีลการคว้าตัวโคดี้กัปโปเข้าสู่ทีมนั้นเป็นดีลตัวเลือกแรกและมีความสำคัญสำหรับพวกเขานั่นเพราะการที่คริสเตียโนโรนัลโดลาทีมไปนั้นก็ทำให้ตอนนี้ทีมปีศาจแดงมีกองหน้าที่ไว้ใจได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือมาคัส แรชฟอร์ดนั่นจึงทำให้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องคว้าตัวกองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีมให้ได้เพื่อทดแทนในตำแหน่งที่ไม่พร้อมของทีมในครั้งนี้โดยได้ใส่ชื่อของโคดี้กัปโปก็คือนักเตะที่พวกเขาอยากจะได้ตัวเข้าสู่ทีมมาโดยตลอดโดยล่าสุดนะครับทางด้านของ ESPN Sport ก็ได้ออกมาแฉว่าเอริกเทนฮากไม่พอใจบอร์ดบริหารของทีมแมนยูเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถคว้าตัวกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์มาร่วมทีมได้สำเร็จและถูกคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลปาดหน้าคว้าตัวไปอย่างเจ็บแสบโดยในตอนแรกนั้นนะครับกุนซือชาวฮอลแลนด์รายนี้ก็ปฏิเสธข่าวที่จะพูดถึงเรื่องนี้ในวันแรกที่มีข่าวว่าลิเวอร์พูลปิดดีลโคดี้กัปโปได้เป็นผลสำเร็จแต่หลังจากจบเกมที่ปีศาจแดงเก็บชัยชนะเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อเย็นวันอังคารที่ผ่านมาก็มีนักข่าวสอบถามถึงประเด็นนี้อีกครั้งและกุนซือรายนี้ก็ยอมตอบคำถามนี้กับนักข่าวโดยตรงโดยกล่าวว่าผมไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวแต่ผมขอพูดถึงภาพรวมของสโมสรผมยอมรับว่าทีมของเราเสียหายเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถคว้าตัวโคดี้กัปโปเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เขาย้ายไปที่ลิเวอร์พูลแต่ผมพูดถึงภาพรวมของทีมที่ต้องการกองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีมและเมื่อเราคว้าเขามาร่วมทีมไม่ได้เราจึงจำเป็นจะต้องมองหากองหน้ารายใหม่และงานของเราก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งซึ่งผมไม่พอใจตรงจุดนี้เป็นอย่างมากเพราะการทำงานของเรานั้นมันล่าช้าและอาจจะล่วงเลยไปถึงช่วงท้ายๆของตลาดการซื้อขายนักเตะ แต่ที่แน่นอนนะครับทางด้านของ ESPN Sport ยังแฉต่อไปว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดคว้าตัวโคดี้กัปโปไปนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับลิเวอร์พูลเลยแม้แต่น้อยแต่เป็นเพราะบอร์ดบริหารไม่อนุมัติเงินสำหรับการใช้จ่ายในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้มากกว่านั่นเพราะทางทีมปีศาจแดงได้ใช้จ่ายเงินไปมากกว่า200 ล้านปอนด์แล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาดังนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงไม่มีเงินที่จะไปคว้าตัวโคดี้กัปโปมาร่วมทีมแน่นอนว่าถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเงินแล้วก็โคดี้กัปโปจะต้องย้ายมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนนั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมเอริกเทนฮากถึงหัวเสียเป็นอย่างมากที่ทีมของเขานั้นพลาดคว้าตัวโคดี้กัปโปเข้าสู่ทีมแบบน่าเสียดายสุดๆนะครับ โรมาโน่ยืนยันลิเวอร์พูลยังไม่ปิดตลาดและพวกเขากำลังมองหากองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมถ้าหากเป็นไปได้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่สายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมายืนยันว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลสำรวจความเป็นไปได้ในการย้ายนักเตะกองกลางคนใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมและยังไม่ปิดโอกาสในการซื้อตัวนักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมแม้ว่าเพิ่งจะประกาศเซ็นสัญญากับโคดี้ กักโปไปหมาดๆก็ตามทีแต่สำหรับเป้าหมายอันดับที่1ของลิเวอร์พูลอย่างจูดเบลลิงแฮมนั้นตัวของเขานั้นมองว่าเป็นเรื่องที่ยากที่ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ด้านผู้ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับไม่มีความคิดที่จะขายกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดดังกล่าวนี้แต่อย่างใดโดยก่อนหน้านี้หลายฝ่ายนะครับมองว่าการที่ลิเวอร์พูลประกาศคว้าตัวโคดี้ กักโปเข้าสู่ทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นอาจจะทำให้ตลาดหน้าหนาวของลิเวอร์พูลปิดทำการลงในทันทีเพราะลิเวอร์พูลไม่มีเงินทุนมากพอในการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเราต้องเตรียมเงินสำรองเอาไว้สำหรับดีลการย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮมในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้หรือไม่ทางลิเวอร์พูลก็มีนักเตะที่ต้องการมากเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานไปจนจบฤดูกาลและรวมไปถึงการที่ฟาบินโญ่กลับมาคืนฟอร์มเก่งเล่นได้ดีครั้งในเกมนัดล่าสุดรวมไปถึงการแจ้งเกิดของสเตฟานบาสติถ้ามีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งแดนกลางอีกต่อไปแล้วโดยล่าสุดนะครับทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับผ่านทางช่อง YouTube Channel ส่วนตัวของเขาว่าลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในตลาดการนักเตะของพวกเขาอยู่เหมือนเดิมการเสริมทัพโคดี้ กักโปไปนั้นมันเป็นคนละตำแหน่งจากที่ตัวของเขานั้นต้องการแต่สำหรับดิวกักโปนั้นมันเป็นโอกาสที่พวกเขาจะพลาดไม่ได้จนทำให้คว้าตัวเข้าสู่ทีมได้แบบเร่งด่วนทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วนักเตะในตำแหน่งกองกลางคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังใช้ความพยายามหาตัวนักเตะเข้าสู่ทีมมาโดยตลอดและผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลยังคงพยายามที่จะคว้าตัวนักเตะกองกลางเข้าสู่ทีมอยู่เหมือนเดิมและพวกเขาก็มีรายชื่อนักเตะอยู่ในใจอยู่แล้วหลายคนณตอนนี้อย่างแรกเลยก็คือลิเวอร์พูลจะสอบถามความเป็นไปได้ในดีลของจูดเบลลิงแฮมไปยังโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกครั้งว่าพวกเขาจะเปลี่ยนใจและยอมจะปล่อยตัวกองกลางในวัย19 ปีรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยหรือไม่ขณะที่นักเตะอย่างเอนโซ เฟอร์นันเดสนั้นลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปยังเบนฟิก้าจริงๆแต่แค่เป็นการสอบถามข้อมูลเท่านั้นและยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้าไปแต่อย่างใดและผมก็มองว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสไม่ใช่เป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลตั้งแต่แรกผมมองว่าลิเวอร์พูลกำลังมองไปที่นักเตะตัวเลือกที่มีราคาที่ไม่สูงมากนักและนักเตะค่าตัวที่อยู่ประมาณ 40-60 ล้านปอนด์นั้นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหาอยู่โดยชื่อของโซเฟีย อัมราบัตของฟิออเรนติน่าก็เป็นรายชื่อที่ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอยู่ณเวลานี้แน่นอนว่าผมไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลคว้านักเตะรายใหม่เพิ่มเติมได้หรือไม่แต่เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะยังคงอยู่ในตลาดและมองหาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมแต่จะได้ตัวมาร่วมทีมตามที่ตั้งใจเอาไว้ได้หรือไม่นั้นมันก็เป็นอีกเรื่องและผมก็ไม่สามารถตอบอะไรแทนสโมสรลิเวอร์พูลได้ เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผย 4 เหตุผลที่เลือกโคดี้กัปโปเติมโหดให้กับลิเวอร์พูลตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกัน เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลเปิดเผย 4 เหตุผลที่ตัดสินใจคว้าตัวโคดี้กัปโปปีกเลือดฮอลแลนด์มาร่วมทัพ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่หงส์แดงนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประกาศคว้าตัวโคดี้กัปโปปีกทีมชาติฮอลแลนด์ของพีวีไฮเฟนมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์อย่างเป็นทางการด้วยค่าตัวรวมแล้ว 44 ล้านปอนด์เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาและมีการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอใบอนุญาตการทำงานที่อังกฤษเท่านั้นทั้งนี้เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผย 4 เหตุผลที่ทำให้เขาเลือกโคดี้กัปโปมาเป็นนักเตะใหม่ของหงส์แดงว่าเป็นเพราะนักเตะที่อายุน้อยแต่มีประสบการณ์มากมายเป็นนักเตะที่ฉลาดและเล่นได้หลากหลายในแนวรุกและเป็นผู้เล่นที่สามารถพัฒนาได้อีกมันเป็นข่าวที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเราที่สามารถปิดดีลได้และผมก็ต้องพูดว่ามันเป็นการทำงานที่ยอดเยี่ยมจากทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเรื่องนี้โดยเฉพาะจูเลียนวอร์ดการทำงานในเรื่องนี้มันน่าประทับใจมากๆและในที่สุดเราก็สามารถคว้าตัวนักเตะที่เรารู้จักมานานพอสมควรและเป็นคนที่เราเชื่อได้ว่ามีอนาคตที่สดใสกับเราผมชอบหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับโคดี้เขาอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นแต่เขามีประสบการณ์มากมายเขาเคยเป็นกัปตันทีมของ PSV เขาเป็นนักเตะแห่งปีของเนเธอร์แลนด์เมื่อฤดูกาลที่แล้วและก็ทุกอย่างที่ทุกๆคนเพิ่งได้เห็นไปเขามีฟุตบอลโลกที่ยอดเยี่ยมกับทีมชาติของเขาด้วยดังนั้นมันจึงชัดเจนแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากแต่อายุของเขาก็หมายถึงยังมีศักยภาพที่จะกลายเป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้ในนรกเขามีความหลากหลายและเหนือสิ่งอื่นใดคือพวกเรารู้ว่าเขาเป็นนักเตะที่ฉลาดและเป็นคนที่ฉลาดดังนั้นเราตื่นเต้นมากๆที่จะได้ร่วมงานกับเขาเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย คิดถึงเพื่อนเก่าคูตินโญ่ยืนรอ3แข้งหงแดงในอุโมงค์หลังวิลล่าพ่าย ฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับกองกลางของแอสตันวิลล่ายืนรอ3นักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลในอุโมงค์ทางเดินกลับหลังจากจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดบ็อกซิ่งเดย์ที่ทีมของเขาเปิดรังวิลล่าพาร์คพ่ายกับลิเวอร์พูล 1-3 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับรอที่จะพูดคุยกับ3นักเตะของลิเวอร์พูลหลังเกมบ็อกซิ่งเดย์ที่แอสตันวิลล่าพ่ายแพ้กับหงแดงเมื่อวันจันทร์ที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่ใช่กับคนที่เขาเล่นด้วยในขณะที่อยู่ที่สโมสรก็ตามทั้งนี้คูตินโญ่ได้ลงสนามเพียงแค่ 4 นาทีในเกมที่แพ้ลิเวอร์พูล 3-1 โดยลงมาแทนที่ของเลออนเบลลี่ในช่วงท้ายเกมที่วิลล่าพาร์คแต่ดาวเตะลิเวอร์พูลหลายคนก็ดีใจที่ได้เห็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของพวกเขาที่ป้วนเปี้ยนอยู่ในอุโมงค์ทางเดินหลังจบเกมผู้เล่น3คนที่คูตินโญ่พูดคุยกันอย่างตั้งใจนั่นเป็นนักเตะที่เขาไม่เคยแชร์ห้องแต่งตัวด้วยในขณะที่อยู่ลิเวอร์พูลแต่เขาเข้าไปพูดคุยกับอลิชอนเบเกอร์และฟามิโยเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิลรวมถึงติอาโกอาคันตาร่านอกจากนี้ก็ยังเห็นนักลัดลุยของวิลล่าซึ่งเป็นตัวแทนของทีมชาติบราซิลก็มาร่วมสนทนาด้วยเช่นเดียวกันท่านี้คูตินโญ่ได้ลงเล่นเพียงแค่ 33 นาที นับตั้งแต่อุไนเอเมรี่เข้ามารับตำแหน่งต่อจากสตีเวนจูลาในฐานะผู้จัดการทีมสีมงาดแอสตันวิลล่าเขาพลาด 3 เกมแรกที่กุนซือชาวสเปนเข้ามาคุมทีมเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บคูตินโญ่นะครับได้ซ้อมเพียงแค่ 2-3 ครั้งเมื่อผมมาถึงที่นี่เอเมรี่กล่าวกับเบอร์มิงแฮมไลท์ก่อนเกมพ่ายลิเวอร์พูลเขาซ้อมได้ดีมากเขาตื่นเต้นมากที่จะพยายามแสดงให้ผมเห็นและแสดงคุณสมบัติที่ดีที่สุดของเขาให้เราเห็นอาการบาดเจ็บอยู่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายสำหรับทุกคนสำหรับเขาสำหรับสโมสรและสำหรับทีมตอนนี้เขาซ้อมทุกวันและผมก็เห็นว่าเขาซ้อมได้ดีจริงๆผมคาดหวังว่าผมจะเห็นคูตินโญ่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สำหรับเขาแล้วในวันจันทร์ก็เป็นเกมนัดพิเศษพบกับลิเวอร์พูลและผมคิดว่าเขาจะได้อยู่ในทีมเขายังไม่พร้อมลงเล่น 90 นาทีแต่ผมเฝ้ารอที่จะได้เห็นเขาในสนามและในเกมการแข่งขันและด้วยคุณภาพของเขาเขาสามารถช่วยเราได้มากเลยทีเดียวในใจลึกๆเขาก็ยังคงคิดถึงลิเวอร์พูลอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับฟิลิปเป้ คูตินโญ่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 29 ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ